5, 4, 3, 2.
ในยุคโลกาภิวัตน์แรงงานสร้างความมั่งคั่งทั้งเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการเคลื่อนย้ายแรงงานไปมาทั่วโลก และเพื่อคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิแรงงานให้ได้รับสวัสดิการในด้านต่างๆ โดยคำนึงถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์นั้น ซึ่งในระดับสากลมีกรอบมาตรฐานสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน และสิทธิแรงงานหลักๆ ได้แก่ ปฏิญญาสากลว่าด้วย สิทธิมนุษยชน อนุสัญญาว่าด้วย การคุ้มครองแรงงานข้ามชาติ และครอบครัว อนุสัญญา ILO ฉบับต่างๆ การเปิดประตูก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ก็เสมือนกับการเปิดประตูบ้าน เพื่อต้อนรับผู้มาเยือนของทุกประเทศ ดังนั้น การพัฒนาข้อตกลงหรือตราสารใด ๆ เพื่อเป็นมาตรฐานของอาเซียน ในด้านสิทธิแรงงานนั้น จะต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานสากล และมีกลไกเพื่อคุ้มครองสิทธิแรงงานทั้ง 10 ประเทศอาเซียน ให้มีความกินดีอยู่ดี เป็นประชาคมแห่งสังคมที่เอื้ออาทร ที่มุ่งเน้นประชาชน เป็นศูนย์กลางในทั้ง 3 เสาประชาคมอาเซียน ดังเจตนารมณ์ของอาเซียนซึ่งทั้ง 3 เสา ต่างมีความสำคัญ สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน และต้องดำเนินงานไปพร้อมกัน การเคลื่อนย้ายแรงงานในประเทศสมาชิกอาเซียนมี 3 กลุ่ม คือกลุ่มประเทศผู้รับ กลุ่มประเทศผู้ส่ง และกลุ่มประเทศที่เป็นทั้งผู้รับ และผู้ส่งออกแรงงาน เมื่อเศรษฐกิจมีการขยายตัวที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้ความต้องการแรงงานก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันก็มีแรงงานในแถบอาเซียน ต่างหลั่งไหลกันเข้ามาแสวงหาความมั่นคง และกระจายตัวกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วภูมิภาค เช่นประเทศไทยและมาเลเซียเป็นต้น ทั้งนี้ แรงงานในทุกประเภทและทุกภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานมีฝีมือ หรือแรงงานกึ่งมีฝีมือ หรือแรงงานทักษะฝีมือต่ำ ล้วนต่างสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจให้กับทั้งใน แต่ประเทศของตนเอง และประเทศที่ตนทำงานอยู่ จากข้อมูลเชิงสถิติการส่งเงินกลับประเทศของแรงงานในประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทและความสำคัญของแรงงาน ต่อการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี
อยากได้ค่าแรงที่เพิ่มขึ้น
กรณีประกันสังคมก็คือตอนนี้มันก็ยังเหลื่อมล้ำกันอยู่
ค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะ อันนี้ข้อนี้ก็คือเราไม่เคยได้เลยค่ะ
เมื่อถูกเลิกจ้างก็ควรจะได้รับสิทธิประโยชน์ เงินค่าชดเชยที่เป็นธรรมด้วยค่ะ
คนไทยหรือ พม่าอะไรอย่างนี้ก็อยากให้สิทธิเท่าเทียมกันนะคะ
ทำงานเข้าไป ทำง่าย OT อะไรมัน ได้เยอะไงได้เยอะกับประเทศพม่าประเทศพม่าก็ได้หน่อยค่าหลังค่าอะไรก็ไม่ค่อยดีกับที่นี่ดีที่นี่ก็ดีกว่าผมอยากให้เป็นคนไทยกับพม่าอยากให้กฎหมายเสมอกันทุกประเทศเลยถ้าพม่ามันอยู่ที่ตอนนี้อยู่ประเทศไทยใช่ป่ะถ้าเวลา ประเทศพม่ามันดีขึ้นแล้วก็เวลากลับไปอ่ะจะได้เข้าไปลงกันแล้วก็ กฎหมายให้ดีทุกประเทศเลยอ่ะ
เพราะเหตุนี้เองจึงทำให้ต้องมีข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิแรงงานเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ที่พวกเขาต้องการได้อย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ
ข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิแรงงานเนี่ยมันหมายถึงมาตรฐานขั้นต่ำแต่ว่าเราคิดว่ามันควรจะไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางสากลซึ่งประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วก็มาลงนามตกลงเป็นภาคีแล้วก็คิดว่ามันจะสามารถมีผลในเชิงปฏิบัติได้ด้วยข้อตกลงของเราเนี่ยมีความหมายว่าเราคุ้มครองคนทำงานทุกคนที่เขามีความประสงค์จะหารายได้ทางเศรษฐกิจอันนี้เป็นหลัก แล้วก็คุ้มครองทั้งคนที่มีนายจ้างมีสัญญาจ้างงานไม่มีสัญญาจ้างงานหรืออาจจะเป็นแบบ มีสัญญาจ้างงานชั่วคราว นอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึงผู้ทำงานรับจ้างอิสระแล้วก็หมายถึงผู้ที่ทำงานข้ามแดนหมายถึงแรงงานข้ามชาติคือคุ้มครองทั้งคนที่ทำงานในแต่ละประเทศและคุ้มครองคนข้ามชาติที่มาอยู่แต่ละประเทศหรือกระทั่งคนที่ถูกนายหน้าค้าแรงงานเพราะฉะนั้นความหมายจะครอบคลุมกว้าง
ขั้นแรกก็อยากให้ดูเรื่องของการคุ้มครองเรื่องของค่าแรงค่าตอบแทนนะครับว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยต้องมีค่าแรงหรือค่าตอบแทนเนี่ยต้องเป็นธรรมแล้วก็จะต้องไม่ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดไว้ แล้วก็ที่สำคัญคือแรงงานนอกระบบเนี่ยกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยจะต้องบังคับใช้ได้จริง ก็คือรัฐบาลต้องให้ความคุ้มครองจริง ๆ ไม่ใช่ว่าออกมาแล้ว แล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ดูแล ซึ่งแรงงานนอกระบบเป็นแรงงานส่วนใหญ่ของประเทศอยู่แล้ว ดังนั้นก็เป็นแรงงานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นจะต้องได้รับการคุ้มครองที่ดี พวกเราก็ต้องการเรื่องของประกันสังคม แล้วเราก็มีคุณภาพชีวิตที่แย่กว่าอยู่แล้วก็อยากให้มันดีเท่าๆกับแรงงานในระบบเหมือนกันในเรื่องของประกันสังคม
แม้ว่าแต่ละประเทศของสมาชิกอาเซียนเนี่ยจะมีกฎหมายแรงงานอยู่แล้วแต่การคุ้มครองของกฎหมายแรงงานแต่ละประเทศเนี่ยต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเทียบว่าตอนนี้เป็นยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมีหลายประเทศที่เขามีการลงทุนข้ามชาติมาอาจจะมาจากทางตะวันตกหรือมาจากประเทศอื่นๆเนี่ยถ้ามาตรฐานคุ้มครองแรงงานของเราไม่แข็งแรงกันทุกประเทศในสมาชิกอาเซียนก็จะเป็นการเปิดช่องให้กับประเทศอื่นๆเนี่ยมาเอาเปรียบคนทำงานของประเทศสมาชิกอาเซียนได้เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานขั้นต่ำเพื่อคุ้มครองไว้การที่เรามีข้อตกลงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสปรับปรุงกฎหมายของแต่ละประเทศให้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้น
แรงงานข้ามชาตินี่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานี่แหละมีศักดิ์ศรี ความเป็นคนเท่าเทียมกับคนไทยด้วยกันทุกคนเขาก็สามารถที่จะแสวงหางานทำเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดเพื่อที่จะ มีคุณภาพชีวิต เท่าเทียมกับคนในชาติ ที่เขาเข้าไปทำงานสิทธิขั้นพื้นฐานตรงนี้นะครับจะได้หลักประกันตรงนี้ได้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐทุกรัฐ เพราะรัฐทุกรัฐนี่มีหน้าที่ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้ เกิดความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ของ คนทุกคนเช่นเดียวกับคน ในชาติของตัวเอง เช่น มีค่าจ้างค่าตอบแทนที่เป็นธรรม เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ ต้องมีสิทธิ์ได้รับรักษาพยาบาล รวมทั้งมีเวลาพักผ่อนประจำปี มีเวลา พักระหว่างวัน ทำงาน เกินเวลาก็ต้องได้รับค่าล่วงเวลา อันนี้ก็คือ มาตรฐานขั้นต่ำ นอกจากนี้นะครับ แรงงานข้ามชาตินี่ เมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศแล้วเขาก็ควรจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับสิทธิ ต่างๆที่เขาควรจะได้รับสิทธิที่จะเข้าทำงาน การโอนเงินการ ส่งเงินกลับไปบ้านเนี่ยเขาก็ควรจะมีสิทธิ์ หรือว่าดูแลเรื่องเวลาเขาทำผิดกฎหมายขึ้นมาเนี่ยเขาก็ควรจะได้รับความเท่าเทียม แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างยุติธรรม เพราะไม่ใช่ว่า พอเป็น แรงงานข้ามชาติก็ จะอีกมาตรฐานหนึ่งในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม อันนี้เป็นต้น
การรวมกลุ่มคือพลัง เพราะพลังเนี่ยนำไปสู่การต่อรองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงงานเราจะมีปัญหากันเยอะใช่ไหมคะ แล้วเมื่อมีปัญหาแล้วเนี่ยถ้าเรามีการรวมกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีสหภาพแรงงานเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ในการดูแลเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานของคนงานที่อยู่ในโรงงานด้วย ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2เนี่ยก็อาจจะดูในเรื่องของสวัสดิการให้มันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดูแลเรื่องความปลอดภัย ดูแลเรื่องสิทธิ์ต่างๆ ของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน แล้วก็ต่อรองกับนายจ้าง เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะรู้ว่านายจ้างมีผลกำไรมากน้อยขนาดไหน ปีนึงควรจะจัดสรรปันส่วนให้เกิดความเป็นธรรมกับคนงาน และที่สำคัญเนี่ยสิทธิต่างๆ ตามกฎหมายก็ควรจะดูแล แล้วก็คุ้มครองพี่น้องเลยด้วยนะคะ ในช่วงปี 2558 นี้นะคะ จะมีการเปิด AEC แล้วก็พี่น้องแรงงานข้ามชาติก็จะมีการไหลเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วการแก้ไขกฎหมายเพื่อที่จะรองรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานข้ามชาติถือว่ามีความสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลเองควรจะต้องตั้งรับในการที่จะดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้กับพี่น้องแรงงานข้ามชาติได้เท่าเทียมกัน มุมมองของเชิงคุณค่าเราก็จะเห็นว่า พี่น้องแรงงานข้ามชาตินี่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเหมือนกันกับพี่น้องแรงงานไทย จะบอกว่า วงจรการผลิตนี่นะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะทำได้เหมือนกัน นี่ก็ถือว่าเป็นคุณค่าที่สำคัญในการทำงาน เมื่อพี่น้องแรงงานข้ามชาติถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการสร้างการผลิตให้กับประเทศเราสหภาพแรงงานเองเนี่ยเราก็พยายามเรียกร้องให้พี่น้องแรงงานข้ามชาติได้เข้าถึงสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเหมือนกับพี่น้องแรงงานไทยในกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกกรณีเหมือนกันค่ะ
อาเซียนเนี่ย ถือว่ามีพื้นฐานที่ดีร่วมกัน เนื่องจากการทำงานหลายปีมานี้เนี่ยมีการรับรองเป็นภาคีกับอนุสัญญาระหว่างประเทศของสหประชาชาติกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศหลายฉบับในแต่ละประเทศ แล้วก็มามีปฏิญญาองค์กรกลไกของอาเซียนเองอีกหลายรูปแบบ แต่ถ้าเทียบแล้วนะคะมันยังไม่มีผลในเชิงการปฏิบัติที่เป็นจริงยังบางอย่างยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด อาจจะยังไม่มีผลในการที่เข้าไปแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกในข้อตกลงนี้จึงบอกว่าให้มีคณะกรรมการเพื่อคุ้มครองสิทธิแรงงาน โดยมาจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละประเทศ ซึ่งเก่งเรื่องสิทธิแรงงานโดยตรง ขณะเดียวกันก็มาดำเนินงานร่วมกันอย่างเป็นอิสระ รับเรื่องร้องเรียนมีการตรวจสอบ แล้วก็หวังว่าเราจะช่วยทำให้สิทธิแรงงานของทุกคนทั้งคนในแต่ละประเทศและคนที่ข้ามแดนของอาเซียนเองเนี่ยมีผลในทางปฏิบัติค่ะ
ประเทศ สมาชิกอาเซียนและอาเซียนเป็นสมาชิกภาคีอันนี้ก็อันแรกก็จะได้รับการยอมรับจาก นานาประเทศในด้านสิทธิมนุษยชน ว่าประเทศอาเซียนนี่มีมาตรฐานเป็นอย่างเดียวกัน อันที่สองก็จะส่งผลดีต่อสินค้าการขยายตลาดใน นานาประเทศ อันที่สามประชาชน หรือแรงงานของอาเซียนนี่ก็จะมีรายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันสุดท้ายการพัฒนาทุกมิติรวมทั้งเศรษฐกิจก็จะมีการเจริญเติบโต อย่างยั่งยืนต่อไป
เราจะพัฒนาให้อาเซียนเนี่ย10 ประเทศเนี่ยมีความแข็งแกร่ง แล้วก็ประชาชนเป็นศูนย์กลาง ขณะเดียวกันก็ปกป้องสมาชิกของอาเซียนเนี่ยกับประเทศอื่นๆ ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเรามี3เสา เสาแรกเนี่ยเราบอกว่าจะเป็นเสาการเมือง เสาความมั่นคง เสาที่2เนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ส่วนเสาที่3เนี่ยเป็นเรื่องของแรงงานและสิ่งแวดล้อม คนมักจะละเลยนึกถึงแต่เศรษฐกิจ แต่ความเป็นจริงแล้วทั้ง3เสานี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องไปควบคู่กันเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุ้มครองสิทธิแรงงานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ช่วยให้ความมั่นคงเนี่ยดีขึ้น เพราะรายได้ก็ดีขึ้น ปัญหาความมั่นคงอะไรก็จะน้อยลง ในขณะเดียวกันก็จะนำไปสู่เรื่องราวของการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในเสาที่เกี่ยวข้อง และยิ่งเสา3เนี่ยบอกไว้เลยว่าต้องพัฒนาให้คนมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยและอาเซียนทุกประเทศล้วนแต่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบต่อการเข้าร่วมข้อตกลง โดยการทำให้3เสาหลักเนี่ยเคียงคู่กันไป แล้วก็สามารถที่จะทำให้ เจตนารมณ์ของอาเซียนเนี่ยประสบความสำเร็จ
คณะอนุกรรมการปฏิรูปกฎหมายด้านประชาคมอาเซียน